สวัสดีค่ะ คลิปนี้ หนึ่งสามสาม cactus มี เทคนิคในการที่จะช่วยไม้ที่ โคนเน่าหรือว่าไม่ใช่สิไม่ใช่โคนเน่าก็พูดผิดโคนยุบค่ะ โคนยุบหัวไม่เดิน รากไม่เดิน รากมีปัญหา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้นฟีบอ่า ไปดูกันค่ะไป นี่ค่ะทุกคนที่เห็นอยู่นี้คือเป็นน้ำฝนนะคะนะเอามาใส่กะละมังที่ ไม่มีรูอะที่มันขังน้ำไว้อะค่ะ ก็เป็นน้ำฝนที่ รองไว้เก็บไว้ อ่าแล้วนะก็เอาพวกไม้เนี่ยค่ะ ไม้พอตพวกนี้ ที่ตอนแรกก่อนหน้านี้ค่ะ มันจะเป็นต้นอย่างเงี้ย มันจะ ฟีบๆอย่างเงี้ย แต่พอนะแช่ไปสักพักอ่ะมันก็เริ่มค่อยๆตึงขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้คือบางบางอันมันก็เกินเยียวยานะ คือ วิธีเนี้ย ค้นพบโดยบังเอิญก่อน อ่ะ คือ ก่อนหน้านี้ที่ว่าโรงเรือนนาโรงใหญ่อะค่ะ ที่ว่าหลังคามันขาด และเสียหายอะค่ะ แล้วก็น้ำฝนมันก็ ตกลงมาใส่ต้นไม้ใส่ไม้ใส่พวกยิมใส่พวกไม้พวกแอสโตอะไรพวกนี้ค่ะ อ่าแต่มีบางส่วนก็ถ้าเป็นพวกแมมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะตายไปนะแต่พอดีว่า พวกยิมอะที่ก่อนหน้านี้มันก็จะแบบว่าโตช้าๆหัวฟีบๆคือรากเดินช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันกลับตึง เขียว มีหนามใหม่ขึ้นมาอ่ามีหนามใหม่แล้วก็ สวย ต้นใหญ่โตเร็วเออ นั่นก็เลยคิดว่าอืมน้ำฝนนี่ จริงๆแล้ว แคคตัสก็ชอบเนาะแคคตัสก็ชอบน้ำฝนแต่ว่าไม่ได้ชอบในปริมาณที่ เอ่อ ทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือชอบในปริมาณที่พอเหมาะนะก็เลยเนี่ยคิดวิธี จริงๆนะไม่ได้คิดเองหรอกคือก่อนหน้านี้นะก็เคยอ่านเจอในบทความของเอ่อพี่มารุต สวนไม้ไส้อะค่ะแกก็เคยบอกว่าถ้าไม้เอ่อมีปัญหาพวกอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อโคนยุบหรือว่า หัวไม่เดินรากไม่เดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้วิธีการกดน้ำ อ่ากดน้ำยังไงกดน้ำก็คือการที่เนี่ยค่ะใช้กระมังน้ำเอาน้ำใส่ แล้วก็เอาลงไปจุ่ม จุ่มไว้ ไม่ได้จุ่มปุ๊บแล้วพอ สักพักหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ขึ้นนะไม่ใช่อย่างนั้นนะก็คือจุ่มไว้สักประมาณห้าหกชั่วโมง อ่าให้มันความชื้นให้มันดูดเข้ามาเต็ม เต็มกระถางอะเต็มดินที่ชุ่มดินอะอ่ะอยู่ในนี้ค่ะ แล้วค่อยเอาขึ้นเอาขึ้นเสร็จแล้วก็ วางทิ้งไว้ วันสองวันอะเห็นผล แล้วพี่เขาก็ต่อท้ายอีกทีหนึ่งว่า เป็นน้ำฝนอะยิ่งดีอ่ายิ่งดีนะก็เลยอ๋อนึกขึ้นได้ว่าอืมเคยเคยเคยได้เคยอ่านว่าพี่เขาแนะนำว่าเออน้ำฝนก็โอเคเนาะดีใช้ได้นะก็เลยลองทำเนี่ยค่ะก็ อย่างต้นนี้ เดี๋ยวน่าจะทำถ่ายรูป before after ให้ดูนะต้นนี้ค่ะก่อนหน้านี้ตอนนี้ยังเห็นรอยยับยับยุยี่เลยใช่ไหมแต่ก่อนหน้านี้ ยับหนักหน่วงยิ่งกว่านี้อีกค่ะนะน่าขึ้นรูปให้ดู ว่า before เป็นยังไง และ after เนี่ยอันนี้คือ after แล้วนะคะอันนี้คือนะแช่ไว้หนึ่งคืน โดยที่ใช้น้ำฝนเนี่ยแหละค่ะ แต่น้ำฝนนามีแอบใส่อันนี้ไปนะสตาร์เกอร์จีเพื่อที่จะแบบเหมือนให้เขาดูดเข้าไปด้วยอะเนาะเออคือ ก่อนหน้านี้ <coughs> ขออภัยค่ะก่อนหน้านี้ ก็จะมีบางคนบอกว่าให้เอ่อ อ่า ถอดรากขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ตัดแต่งรากหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็ ลงปลูกใหม่แต่ นาก็ทำนะคะแบบนั้นเหมือนอย่าง ต้นไหนล่ะอ่ะ ต้นนี้ <laughs> ตัดแต่ง แต่ไม่รอดเออเพราะอะไรเพราะว่าเออเหมือนไม้เขา พลังชีวิตเขาอะคือพอมันฟีบรากมันไม่เดินแล้วมันก็แบบค่อยๆเหลือน้อยน้ำในตัวเขาก็ค่อยๆน้อยลงน้อยลงน้อยลงใช่ไหมเออการที่เขาจะแบบ คือใช้น้ำในตัวเขาที่มาดันให้รากกลับมาอีกทีอะมันก็ค่อนข้างยากวิธีที่จะก่อนที่จะเปลี่ยนกระถางหรือว่าแบบถ้าคิดว่ารากเขามีปัญหาจริงๆอะค่ะก่อนก่อนที่จะเปลี่ยนกระถางอะก็คือเนี่ยแหละนะก็ใช้วิธีจุ่มน้ำก่อน แช่เขาไว้ค้างคืนนะคะห้าหกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็แช่ไปถ้ากระถางเล็กอย่างนี้นะคะก็ก็ก็ใส่น้ำแบบพอพอถึงตรงเนี้ยค่ะถึงขอบเนี้ย อ่า ให้ให้ท่วมแล้วก็แช่ลงไป แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ค่อยมาเอาออกแล้วก็วางไว้วางไว้ก็คือรอจนให้ดินเขาแห้งอีกทีหนึ่ง ถ้าเขายังไม่แบบยังไม่ฟื้นนะก็จุ่มใหม่อ่าแช่ใหม่ แล้วก็เอาขึ้นมาคืออย่าจุ่มจนแบบว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าสองวันสามวันติดกันอะไรอย่างนี้นะคะอันนั้นเน่า <laughs> เน่านะเออก็จุ่มแค่แบบว่าพอดีอะค่ะพอที่แบบกระตุ้นรากเขาให้เขาเกิดรากใหม่เนี่ยเนี่ยอย่างต้นนี้ ต้นนี้จะเป็น บันเดียนัม อืมบันเดียนัมนะ ก็ เดี๋ยวนะ ขึ้น before after ให้ดูอีก เอ๊ะเดี๋ยวนะ รูปนี้นะไม่มี before มีอะไร after <laughs> เอ่ออันนี้เขาก็แบบว่าคนคนยุบนิดๆเหมือนกัน แต่ว่าคือ เหมือนหัวเขาไม่เดินนะคะ แล้วก็เลย จุ่มไปเหมือนกัน ก็จะเห็นแบบรอย เนี่ยนะ รอยร่องที่เขาแบบเหมือนขยายออกมา เหมือนรอยที่ตรงแบบที่ตอนแรกที่เขายุบลงไปค่ะ และน้ำใหม่ น้ำใหม่ค่ะ น้ำใหม่ก็ขึ้น มีน้ำใหม่สีขาวๆเนี่ยค่ะ ก็ขึ้นมารอบเลย อ่าอันนี้ก็เป็นวิธีการที่ถ้าถ้าถ้า ถ้าจะเปลี่ยนกระถางนะคะ ถ้าไม้มันแบบมันฟีบมันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก่อนเปลี่ยนกระถางอะ ใช้วิธีนี้ก่อน เสร็จแล้วเธอถ้าถ้ามันแบบเริ่มตึงขึ้นมาเริ่มกลับมาสภาพแบบ สภาพปกติอ่ะอ่ะเรียกเรียกว่าสภาพปกติแล้วกัน ก็ ค่อยเอาไปเปลี่ยนกระถาง เนาะนั่นแหละค่ะ ก็ประมาณนี้แหละ ก็ เนี่ยค่ะ ไม้ตรงนี้ที่นาวางไว้ <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ที่เอามา กดน้ำทั้งนั้นเลย แอสโตค่ะ ส่วนใหญ่แอสโตจะจะเห็นชัดเนาะ น่าจะมีทำ แอสโตกับ ยิม ยิมก็จะจะหัวไม่ค่อยเดิน แต่อย่างบางตัวไม้บางตัวที่เป็นไม้กราฟอะค่ะ อันนั้นน่ะ น่ะแช่ตลอดเลยนะ <laughs> เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ อันนี้เป็นไม้กราฟนะ นี่แล้วก็แช่ไปเลย แล้วก็ใช้น้ำฝนเหมือนกันนะคะ พอเห็นว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยใช่ไหม ก็เลยนะก็เลยลองน้ำฝนไว้ นั่นแหละ แต่คือ อ่า ไม้กราฟอะ พวกตอค่ะ ยังไงมันชอบน้ำ มันไม่ตาย เพราะนาแช่มาแล้วเนี่ยนาแช่อันนี้นาแช่มาน่าจะประมาณ น่าจะเดือนหนึ่งได้แล้วอะค่ะ ก็แช่ไว้อย่างเงี้ย แล้วทำมันจะมันจะทำให้หัวไม้อะค่ะ มันโตเร็วขึ้น นะ อันนี้เป็นทีรัก อันนี้เป็น ทีเล็ก อันนี้เป็น พิงไดมอนด์ หัวเขาก็แบบ โตนะ โต โตแบบ โตเร็วอ่ะ อันนี้นะเพิ่งกราฟด้วยนะ กราฟได้ไม่นาน แต่ดูอันนี้ดู ชมพูขาว อันนี้ไม่มีชื่อโคนเนาะ คือก่อนหน้านี้นะกราฟแบบไม่มีหน่อเลยนะ แต่ดูพอนะแช่ไว้ตลอดเนี่ย หน่อมารอบเลยค่ะ เต็มดอกด้วย อันนี้เป็น ทีสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ก็เหมือนกัน หน่อมาเพียบ อันนี้นะกราฟหนำดำญี่ปุ่น ปกติหนำดำญี่ปุ่นมันจะแบบไม่บ้าหน่อเนาะใช่ไหม แต่นี่แบบหน่อมาพึบพับมาก ให้ดูใกล้ๆ เนี่ยค่ะ แล้วมีอีก กระถางนี้ อันนี้เป็น ซีเปีย นี่ค่ะ นี่หน่อมาแล้วค่ะ หน่ออื่นหน่อเล็กๆก็มาละ อันนี้เป็น ทีรักที่นาจากเด็ดจากต้นเมื่อกี้ค่ะที่ว่ามีหน่อเยอะๆค่ะเอามากราฟ หัวเดินละ นี่ อันนี้ Daydream Daydream ก็ ตอนแรกแบบหัวเท่านิ้วก้อยอะค่ะเล็กมากเลยเนี่ยตอนนี้แบบ โตโตเร็วมาก เนี่ยนะก็แช่ไว้นั่นก็แอบโรยสตาร์เกอร์จีไปนิดนึง อันนี้อันนี้ยังไม่เดินอันนี้ ยังรอแลรอแลอยู่ <laughs> ดูกราฟติดไม่ติด นี่อันนี้อีกอันหนึ่งอันนี้นี่นะแบบ หวังมากให้โตเร็วๆ <laughs> น่าจะได้เอาหน่อมากราฟขายนี่อันนี้เพร์ลค่ะเพร์ล เพร์ลอันดามันอ่า อันนี้ก็เป็น อ่า เค สาม เค สาม หนึ่งต้น แต่แมมอันนี้นะก็เอามาแช่ด้วยนะคะเพราะว่าเหมือนต้นเขาเริ่มฟีบแล้ว เพราะว่าหน่อเขาเยอะหัวเขาใหญ่ก็เลยเอามาแช่ไว้ นะคะ นั่นแหละค่ะก็ประมาณนี้ค่ะเอาวิธี ง่ายๆแต่ว่าหลายๆคนยังไม่ค่อยทราบเนาะก็เอามาแชร์ให้ให้ดูกันค่ะลองลองลองเอาไปใช้กันดู ได้เพราะว่า อย่างไม้บางตัวอย่างพวกนกฮูกอย่างเงี้ยนั่นก็แอบแช่นะ <laughs> แต่ว่า นกฮูกน่าจะไม่ได้แช่แบบทั้งคืนจะแค่แช่แบบแค่แบบพอให้เขาซึมขึ้นมานั่นก็จะเอาออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บางทีก็แบบว่า เหมือน ช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยรดน้ำแบบ ไม่สม่ำเสมอใช่ไหมไม้เขาก็จะแบบเหมือนรากเขาชะงักอะไรอย่างเงี้ยค่ะรากเขาก็จะแบบ เอ่อไม่ไม่ไม่ ไม่ดูดอาหารไม่อะไรเงี้ยเขาก็จะฟีบจะแบนจะอะไรอย่างงี้ไปก็กระตุ้นเขาหน่อยใช้ น้ำฝนเนี่ยแหละค่ะ ดีที่สุดแต่ว่าถ้าไม่มีน้ำฝนช่วงไม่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 มีฝนไม่ใช่หน้าฝนใช่ไหมก็ใช้น้ำเปล่าอะค่ะน้ำประปาหรืออะไรเงี้ยแต่อาจจะ หยดไอ้นี่ บี หนึ่ง ลงไว้หน่อย กับยากันลาอะไรพวกนี้ค่ะอาจบางทีรากเขาอาจจะแบบมีรามีอะไรอย่างนี้ก็กระตุ้นใช้ บี หนึ่ง เนาะ บี หนึ่ง ก็ช่วยกระตุ้นรากบำรุงนะ นั่นแหละค่ะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เอาวิธีง่ายๆค่ะ คืออย่างที่บอกบางทีบางคนแบบว่า เอออะไรก็จะถอดกระถางถอดกระถางอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีใจเย็นก็ได้ไม่ต้องรีบ <laughs> ลองลองลองเอามาจุ่มดูก่อน จุ่มอย่างที่บอกจุ่มไว้สักห้าหกชั่วโมงนะ อ่า แล้วค่อยเอาขึ้นแล้วก็ซอใจเย็นๆแล้วก็เอาวางไว้จนอ่า เหมือนกระถางเขาเริ่มเริ่ม เริ่มแห้งดินเริ่มแห้งถ้ายังไม่พอใจยังตึงไม่สุดจุ่มอีกนะ นั่นแหละขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณนะจริงๆบอกก่อน ไม่ใช่มือเก่าอะไรนะก็ยังเป็นมือใหม่อยู่เรื่อยๆค่ะ ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ